มาค่ะทุกคนวันนี้แม่เมย์ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่ไร่กับแม่เมย์นะคะ วันนี้ที่ไร่เนี่ยบรรยากาศดีดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แม่เมย์เนี่ยต้องบูรณะไร่ให้ดูสวยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมาก วันนี้แม่เมย์เนี่ยก็เอาลีลาวดีเนี่ยมาลงไว้ที่ทางเข้านะคะ พอทางเข้าไร่เนี่ยคือมันมีหญ้าเต็มเลยนะคะ
พะ
แม่เมย์เนี่ยก็เลยอยากจะเอาลีลาวดีเนี่ยมาปลูกเอาไว้หญ้าจะได้ไม่ขึ้นเยอะมากเกินไปค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยมีดอกไม้สวยๆริมข้างทางก็ยังดีกว่ามีหญ้ารกๆตรงข้างทางนะคะ
อย่าง
จริงๆแล้วก็อยากจะทำให้ไร่เนี่ยเป็นที่นั่งเล่นที่พักผ่อนนะคะ เผื่อพี่ FC มาเนี่ยก็จะได้แวะมาถ่ายรูปมาพักผ่อนกันค่ะ กว่าแม่เมย์จะเก็บเงินสร้างบ้านได้ ตอนนี้ก็ทำที่นั่งเล่นไปก่อนค่ะ งบเรามีไม่เยอะเราก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปก่อนนะคะใจแค่ไหนเราก็ทำไปแค่นั้นค่ะ
สุข
ถ้าเราฝืนมากเราก็ยิ่งกดดันตัวเองมากนะคะ
ค่ะ
จงพอใจในความสุขที่เรามีแค่นี้ก็ทำให้สุขใจแล้วค่ะวันนี้แม่เมย์ก็เอามะลิเนี่ยมาลงดินที่ไร่ด้วยนะคะ
แค่นี้
เพราะมะลิเอาไว้ที่บ้านดอกไม่ยอมออกเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยโดนแดด แล้วก็รากเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะคะ รากใหญ่มากแล้วแม่เมย์เนี่ยก็เลยเอามาลงดินที่ไร่แทนค่ะ ต้นมะลิเนี่ยแม่เมย์ก็ได้มาเนี่ยจากพี่ๆแถวนี้นะคะ เขาให้มาค่ะ แม่เมย์ก็เลี้ยงไว้ประมาณ2ปีแล้วนะคะ ก็ต้นก็ไม่ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าแม่เมย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนดินน้องเลยนะคะ หวังว่าน้องมะลิเนี่ยจะเติบโตที่ไร่ที่นี่แล้วก็มีดอกให้พวกเราได้เห็นเยอะๆนะจ๊ะ ตรงที่ของแม่เมย์เนี่ยน้ำไฟก็มาถึงแล้วนะคะ แม่เมย์เนี่ยก็ต้องหิ้วน้ำมาจากฝั่งทางนู้นนะคะ เพื่อที่จะเอามาลดน้องมะลิค่ะ อดทนรอหิ้วไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่เมย์เนี่ยยังไม่ได้ซื้อสายยางยาวๆมาใส่ไว้ที่ไร่เลยค่ะ น้องมะละกอเราจะได้กินเจ้าแล้วนะ
ค่ะ
วันพุธนี้เราจะมากินเจ้านะจ๊ะ ไว้มากินด้วยกันนะคะ